หากพี่น้องกำลังตามหากล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับผมมาเอาตัวนี้ไปใช้งานกันครับเหลียวเห็นไหมครับผมอยู่เสาไฟด้านบนครับมันตัวเล็กกระทัดรัดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกล้องวงจรปิดสองเลนจากแบรนด์ Mdudu นะครับเป็นกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ที่ว่าใส่ซิมเน็ต สี่จี พี่น้องครับทางแบรนด์จะแถมซิมเน็ตมาให้เลยนะครับผมเฮากะมาเติมโปรเน็ตเอานะครับตัวนี้ทำงานผ่านแอป iCam สามหกห้า ซึ่งตัวแอปใช้งานง่ายพี่น้องครับ ตัวโปรเน็ตนะครับจะมีให้เลือกรายเดือนรายสามเดือนและรายปีคันเอารายเดือนนะครับจะเฉลี่ยเดือนละสองร้อยนะครับแต่ว่าคันเอารายสามเดือนหรือว่ารายปีมันจะเฉลี่ยเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทพี่น้องครับตัวนี้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี ตกกลางคืนมาภาพสีชัดแจ๋วนะครับเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับสามารถปรับไอองศาการติดตั้งได้นะครับรอบทิศทางเลยครับตัวเลนส์หลักนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ให้ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับผมไอบันทึกย้อนหลังลง memory นะครับซื้อพร้อม memory จะคุ้มนะครับผมเนี่ยกันฝนกันฟ้าติดตั้งกลางแจ้งได้แบบนี้เลยนะครับบ่ว่าจะเป็นตามเสาไฟหรือว่าตาม หลังคาก็ได้นะครับผมตกกลางคืนมาก็มีแบตในตัว สามารถใช้งานได้ถึงเช้าพี่น้องครับตัวนี้ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับแต่ว่าความคมชัดเนี่ยแจ๋วมากๆเลยพี่น้องครับเหมาะที่จะเอาไปติดตั้งตามบ้านสวนนะครับสวนผลไม้ฟาร์มสัตว์เลี้ยงต่างๆเพราะว่าสวนผมเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ผมก็เอาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมาติดตั้งนะครับบ่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เลยนะครับแต่ว่าก็มีกล้องวงจรปิดใช้งานพี่น้องครับเวลามีเหตุการณ์สำคัญมีการเคลื่อนไหวมีคนเข้ามามันก็จะแจ้งเตือนไปยังแอป iCam สามหกห้าเฮาก็มาเปิดเบิ้งแล้วก็สามารถบันทึกไอเหตุการณ์ลงมือถือได้เลยนะครับผมบ่ต้องเช่าข่าวเพิ่มนะครับหากต้องการนะครับผมกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กกระทัดรัดสองเลนตัวนี้ขอแนะนำจากแบรนด์ Mdudu เลยนะครับสินค้าส่งตรงจากแบรนด์มีการรับประกันจากทางแบรนด์พี่น้องครับจิ้มที่กาล่างครับ